เรียกว่ามันเป็นเกมที่เหลือจะเชื่อจริงๆครับที่สาวไทยเราเสียเปรียบในเรื่องของรูปร่างแต่ว่าสู้แบบโคตรได้ใจถวายหัวเจอกับตุรกีถึงแม้ว่าเราจะแพ้ไปสามต่อศูนย์นะครับแต่ว่ารูปเกมมันคนละเรื่องกันเลยคือเราสามารถเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมสู้ได้อย่างสูสีจนเราเกือบที่จะชนะได้ในเซตที่สองโดยก่อนเจอกันครับทั้งไทยและก็ตุรกีเนี่ยมีสามคะแนนเท่ากันโดยไทยเนี่ยอยู่อันดับสามตุรกีอยู่อันดับที่สองที่เราอันดับต่ำกว่าตุรกีเนี่ยก็เพราะว่าในเกมแรกครับเราแพ้จีนไป สามศูนย์ ส่วนฝั่งตุรกีเองครับแพ้จีนไป สามหนึ่ง มันก็เลยส่งผลให้เราเนี่ยอยู่อันดับสามเนื่องจากเซตที่เราได้มันน้อยกว่าจีนเราได้สามตุรกีได้สี่นะครับซึ่งเกมนัดที่แล้วครับเรียกว่าฟอร์มของสาวไทยเรานั้นมาเหนือเมฆจริงๆสามารถเอาชนะเอกวาดอร์แบบกระจุยกระจาย สามต่อศูนย์ เซตเลยทีเดียวครับและก็ต้องมาช่วงชิงการเข้ารอบกับตุรกีและเกมนี้สาวไทยเราก็สู้แบบถวายหัวได้ใจไปเต็มๆครับคือเกมรุกเราเด่นมากๆโดยเฉพาะน้องตรีทิพย์เนี่ยโอ้โหคนนี้ต้องยกให้จริงๆครับเกมรุกโดดเด่นเกมรับของเราเองก็ช่วยกันเล่นได้ดีคือยืนตำแหน่งกันแบบไม่มีช่องว่างเลยนะครับสำหรับสาวไทยเราอาจจะเสียเปรียบในเรื่องของรูปร่างเราก็ไม่ได้ยอมแพ้ง่ายๆนะครับทำเอาตุรกีเนี่ยปาดเหงื่อกันเลยทีเดียวโดยแอดเนี่ยจะมาไล่เรียงกันทีละเซตเลยครับเรามาพูดถึงเซตแรกกันก่อนเซตแรกเนี่ยเรียกว่าน้องๆเล่นได้แบบเหนือความคาดหมายจริงๆที่เราสามารถต่อกรกับตุรกีได้แบบสูสีขนาดนี้นะครับเพราะว่าถ้ามองถึงเรื่องรูปร่างเนี่ยเราเสียเปรียบทุกคนเลยเราตัวเล็กกว่าผู้เล่นตุรกีทุกคนเลยนะครับแล้วตุรกีเนี่ยก็มีบล็อกหน้าเน็ตที่ใหญ่มากๆสองคนสามคนขึ้นบล็อกเราเนี่ยโอ้โหเหนือกว่าเราสุดๆแต่ว่าเราก็ตีทะลุบล็อกได้หลายครั้งนะครับคือบล็อกใหญ่เข้ามาแบบแพ็คคู่เลยซึ่งน้องๆสาวในเราครับชุดนี้แอดบอกเลยว่าจุดเด่นของเราเป็นเกมรุกที่เด็ดขาดมากๆเด็ดขาดกันหลายคนเลยครับโดยเฉพาะน้องตรีทิพย์ผู้เล่นหมายเลขสิบแปดเนี่ยมือหนักมากแล้วก็ตีคมตีแม่นยำครับคือตีหลายจังหวะเจอบล็อกใหญ่เนี่ยน้องตีหลีกบล็อกแล้วลงขอดลงเส้นตลอดนะครับอันนี้ต้องชื่นชมเลยสำหรับน้องตรีทิพย์นะครับเกมรุกของเราหัวเสาตีคมมากจริงๆโดยในช่วงต้นเซตครับเราแทบจะไม่ได้เป็นรองตุรกีเลยครับทำแต้มเนี่ยก็สลับกันได้อยู่ตลอดเราได้หนึ่งตุรกีได้หนึ่งเราได้สองตุรกีได้สองก็สับเปลี่ยนกันแบบนี้นะครับเพราะว่าเกมรุกของเราเด็ดขาดแล้วเกม defense เกมรับของเราก็แพ็กกันแน่นครับยืนกันเนี่ยตำแหน่งเต็มเลยครับเต็มพื้นที่ไม่มีช่องว่างคือสามารถช่วยกันเล่นได้แล้วก็เข้าใจระบบเป็นอย่างดีแล้วก็ยังมีเกมรุกซึ่งอาจจะไม่ได้มีความหลากหลายเยอะสำหรับการเล่นของเราในเซตแรกครับเนื่องจากเจอบล็อกใหญ่มันก็เลยเล่นยากหน่อยแต่ที่พึ่งพาได้เนี่ยก็เป็นบอลหัวเสาของเราเนี่ยนะครับที่เอาตัวรอดได้ตลอดเวลาจนเข้าสู่ช่วงกลางเซตเนี่ยสิบแต้มแรกก็ยังสูสีกันนะครับพอเข้าสู่แต้มที่สิบห้าเนี่ยเหมือนทางฝั่งตุรกีเองก็เริ่มจับจุดเราได้ว่าเรามีจุดเด่นคือเกมรุกหัวเสาที่เราโจมตีเขาได้ตลอดก่อนหน้านี้ทำให้โค้ชของตุรกีเองครับก็เลือกใช้บล็อกใหญ่หน้าเน็ตถึงสองคนเพื่อปิดเกมรุกของเราทันที ก็มีได้บ้างไม่ได้บ้างเลยครับเพราะเราตบคมตีคมจริงๆแต่ว่าสิ่งที่เรารับมือยากในเกมนี้เนี่ยก็หนีไม่พ้นเกมรุกของตุรกีซ้ำมากกว่านะครับเพราะเรื่องของส่วนสูงเนี่ยโอ้โหเขาได้เปรียบเราและก็ทำให้เกมบล็อกของเราเนี่ยแทบจะไม่ทำงานเลยยากครับที่เราจะบล็อกตุรกีได้นอกจากเรามีเกม defense ที่ดีเรารองบอลได้จากลูกตบของเขาเพราะว่าฝั่งตุรกีเนี่ยตีหนักและก็แรงจริงๆนะครับซึ่งเกมรับเราก็ไม่แย่เลยครับสามารถประคองและก็ defense ออกมาได้หลายจังหวะแล้วก็โต้เร็วสวนเร็วตลอดจนเล่นยาวไปถึงช่วงท้ายเซตครับตุรกีก็เริ่มที่จะทิ้งห่างเราสองแต้มสามแต้มบ้างแต่ว่าน้องๆสาวที่เราก็ยังไม่ยอมนะครับยังใช้จังหวะบอลรุกของเรานี่แหละที่เป็นจุดเด่นแล้วก็เฉียบขาดไล่ตีเสมอได้ครับถึง ยี่สิบสามต่อยี่สิบสาม อันนี้ก็ไม่น่าเชื่อเหมือนกันที่เราเนี่ยเสียเปรียบรูปร่างถึงขนาดนี้แต่ว่าก็ยังไล่มาถึงช่วงท้ายเซตนะครับ ยี่สิบสามต่อยี่สิบสาม ตอนนั้นเนี่ยคือเกมเราดีมากจนโค้ชของตุรกีน่าเครียดกันเลยนะครับแต่ว่าก็น่าเสียดายนะที่สุดท้ายเราพลิกแซงไม่ได้ครับก็เลยทำให้เซตแรกเนี่ยไปแพ้ตุรกี ยี่สิบสามต่อยี่สิบห้า นะครับสำหรับเซตที่หนึ่งแต่ไม่มีอะไรเสียใจเลยนะครับเราเล่นได้ดีจริงๆถ้าใครได้ดูเนี่ยต้องดูครับคือน้องๆชุดนี้เป็นอนาคตของสาวไทยเราเลยเล่นดีมากส่วนเซตที่สองครับเซตสองเนี่ยรูปเกมของน้องสาวไทยเราก็ยังไม่แตกต่างไปจากเดิมมากเท่าไหร่นะครับโดยเริ่มเกมเซตสองมาเนี่ยแต้มก็ยังหนีกันไม่ออกเลยทั้งตุรกีและก็ไทยนะครับแต่ว่าสาวไทยเรานั้นเหมือนจะมีการแก้เกมครับคือเล่นกันหลากหลายมากขึ้นสวิตช์บอลกันบ่อยมากขึ้นครับสวิตช์ซ้ายสวิตช์ขวาเพื่อที่จะให้บล็อกของตุรกีตามไม่ทันแล้วก็มีเกม defense ครับที่เราเนี่ยเหนียวมากๆในเซตนี้ส่วนตุรกีเองครับเซตนี้ก็เหมือนจะเพิ่ม speed เกมเร็วมากขึ้นเหมือนกันแต่เท่าที่ดูนะครับแอดดูแล้วก็เหมือนผู้เล่นตุรกีเองยังไม่เข้าใจระบบการเล่นกันมากเท่าไหร่นะครับพอจังหวะนี้เนี่ยยืนผิดก็เสียไปเลยนะครับคือเหมือนผู้เล่นหลายคนเนี่ยยังไม่ success กับระบบเลยถ้าเกิดว่าเราตัวเท่ากันกับตุรกีผมเองก็คิดว่าเราจะชนะได้สบายๆอยู่แล้วครับนี่ขนาดเราเล็กกว่านะยังนำฝรั่งเนี่ยถึงกับล้มละเนระนาดกันเลยครับโดยเซตสองเราเองก็ยังยืนตำแหน่งกันแน่นเหมือนเดิมพื้นที่สี่เหลี่ยมเนี่ยเรายืนกันดีมากๆครับจังหวะนี้ยืนจุดนี้จุดนี้จุดนี้ทำให้ไม่มีพื้นที่ว่างเลยในการตีนะครับลูกเสิร์ฟของตุรกีเนี่ยเล่นงานเราไม่ได้เพราะว่าเรายืนตำแหน่งกันดีมากก็เลยทำให้สาวไทยเราเนี่ย defense ลูกตบของตุรกีได้หลายจังหวะเลยครับและสิ่งที่เป็นจุดเปลี่ยนในเซตนี้ก็คือลูกเสิร์ฟของเราครับที่เสิร์ฟ ace เนี่ยติดต่อกัน หนึ่งสาม คะแนนแล้วก็น่าจะมี สี่ห้า แต้มสำหรับเซตสองที่เราเสิร์ฟ ace ใส่ตุรกีได้จนแต้มของสาวไทยเราเนี่ยพลิกขึ้นมานำทันทีในตอนนั้นนะครับซึ่งพอเรานำปั๊บเนี่ยเหมือนความมั่นใจมันมาครับโดยเฉพาะเกมรุกหัวเสาที่ต้องยอมรับและก็ต้องยอมคารวะจริงๆนะครับเกมหัวเสาเราเนี่ยโอ้โหตีคมตีเด็ดขาดตีหนักตีแรงหลายต่อหลายครั้งครับที่บล็อกใหญ่ของตุรกีเนี่ยบล็อกไม่อยู่เอาไม่อยู่เพราะว่าตีทะลุบล็อกอย่างเดียวเลยเหมือนกับทางโค้ชและก็ทีมงานสตาฟของไทยเราจะแก้จุดนี้มาก่อนเกมด้วยนะครับเพราะว่าดูจากหัวเสาของเราหลายคนนะครับพอเจอบล็อกใหญ่ เราไม่กลัวนะตีแฉลบออกไปตีอัดบล็อกไปเลยเราไม่ได้กลัวบล็อกใหญ่ของตุรกีเลยนะครับมีน้อยครั้งมากที่เราตีติดบล็อกแล้วเราจะเสียแต้มส่วนใหญ่เราตีติดบล็อกปั๊บเนี่ยเราจะได้แต้มนะครับเหมือนตีแฉลบแขนออกไปแบบนี้เป็นการตีที่ฉลาดมากๆนะครับซึ่งนี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดเปลี่ยนนะครับคือเราทำแต้มได้เยอะจนถึงขั้นสาวไทยเราเนี่ยขึ้น set point ยี่สิบสี่ต่อยี่สิบสามครับนำตุรกีเหลืออีกเพียงแค่หนึ่งแต้มเราก็จะสามารถปิดเซตนี้ไปได้นะครับตอนนั้นเนี่ยเห็นได้ชัดเลยว่าโค้ชของตุรกีกลัวแพ้เราจริงๆครับต้องออกต้องออกไปขอเวลานอกโมเมนตัมก็เข้าทางเราระบบการเล่นของทีมก็เข้าทางเราอีกนะครับช่วยกันเล่นได้อย่างมีประสิทธิภาพคือมีอยู่แต้มหนึ่งนะครับที่เราตีไปติดบล็อกของตุรกีบล็อกใหญ่เขานั่นแหละแล้วช่วยกันรองบอลสลับกันอยู่ สองสาม จังหวะเลยจนเราก็ได้แต้มนั้นกลับมาแต่ว่าสิ่งที่เสียดายสุดๆนั่นก็คือเราเหลือเพียงแค่อีกหนึ่งแต้มเท่านั้นเราจะปิดเซตทันทีสุดท้ายก็โดนตุรกีครับปาดไปในแต้มสุดท้ายเป็นการดีลกันคือตุรกีเนี่ยมาแซงเราครับชนะไป ยี่สิบเจ็ดต่อยี่สิบห้า สำหรับเซตที่สองนะครับโอ้โหเป็นเซตที่น่าเสียดายมากๆเป็นเซตที่เรามีโอกาสจะชนะตุรกีได้นะครับแต่สุดท้ายก็โดนปาดแพ้ไปสองต่อศูนย์เซตสำหรับเซตที่สองนะครับและมาต่อที่เซตสามครับเซตสามเนี่ยโอ้โหเริ่มเกมมาเหมือนเกมของเราเองก็หลุดเหมือนกันนะครับคือมันเริ่มมาแป๊บเดียวสาวไทยเราก็โดนตุรกีทิ้งห่างออกนำถึงสิบต่อห้าคะแนนเลยนะครับอันนี้ก็เข้าใจได้นะเพราะว่าฝั่งตุรกีเริ่มที่จะมีความมั่นใจมากขึ้นและก็สามารถจับบล็อกหน้าเน็ตของเราได้หลายต่อหลายครั้งสำหรับเซตที่สามนี้นะครับและเหมือนกับน้องๆเองระบบทีมเสียไปเลยครับตอนนั้นโมเมนตัมมันย้ายข้างครับโมเมนตัมเนี่ยไปฝั่งของตุรกีที่มั่นใจว่าจะชนะเราได้ส่วนเราเองเหมือนเราก็พยายามเต็มที่แล้วกับสองเซตแรกมันก็เลยทำให้ความมั่นใจของเราเนี่ยหดหายไปด้วยนะครับผิดพลาดกันอยู่หลายแต้มเลยในช่วงต้นเซตแต่ก็ไม่ใช่ว่าน้องๆสาวไทยเราจะยอมแพ้เลยทีเดียวนะครับก็ยังมีความพยายามสร้างสรรค์จังหวะเกมรุกใหม่ๆโดยหัวเสาเนี่ยให้ซ้ายไม่ได้ก็ให้ไปขวาครับก็โยกซ้ายขวาแทนแล้วมันก็ได้ผลดีเกินคาดนะครับเพราะว่าเราสามารถที่จะกลับมาทำแต้มได้ต่อเนื่องบล็อกของตุรกีเนี่ยเริ่มตามเราไม่ทันเมื่อเราเล่นแบบนี้สวิตช์ซ้ายขวากันเร็วถามว่า passion การเล่นของน้องๆเนี่ยมีไหมก็มีนะครับ passion การเล่นของเราเนี่ยถือว่ายังเต็มเปี่ยมพอทุบลงเป็นแต้มเนี่ยก็พากันวากแบบสะใจกันทั้งทีมเลยแต่ว่าเนื่องจากเราตามหลังหลายคะแนนเหลือเกินไล่ยังไงก็ไม่ทันการที่เราจะตามสิบแต้มจากผู้เล่นที่มีความได้เปรียบในเรื่องของร่างกาย มีความได้เปรียบในเรื่องของแบบโอ้โหการตีแรงตีหนักเนี่ยเป็นเรื่องยากมากเพราะตุรกีตีด้วยความมั่นใจครับแล้วตีแต่ละจังหวะเนี่ยฝังไปเลยครับเราแทบจะขุดขึ้นมาไม่ได้สำหรับเซตที่สามนี้มันก็เลยทำให้เซตนี้เนี่ยน้องๆสาวในเราไล่ตามไม่ทันครับแพ้ไปแบบห่างเลย ยี่สิบห้าต่อสิบสาม คะแนน สำหรับเซตที่สามนะครับก็จบเกมเราก็แพ้ไปสามต่อศูนย์เซตแต่ว่าก็ยังเข้ารอบนะครับไปต่อกันที่รอบสิบหกทีมสุดท้ายนะครับโดยเกมนี้ผู้เล่นของเราได้ทำแต้มสูงสุดก็เป็นฝั่งน้องนัชยาครับที่ทำไปสิบสามคะแนนส่วนอีกคนนึงครับก็เป็นน้องฐานิตาที่ทำไปเก้าคะแนนครับเป็นหัวเสาสองคนแล้วก็มีน้องชนะการที่ทำไปแปดคะแนนแล้วก็ยังมีน้องตรีทิพย์ที่ทำไปเจ็ดคะแนนก็ถือว่าสามารถแบ่งแต้มกันได้นะครับส่วนสถิติหลังเกมครับเราก็ไม่ได้แพ้ทางฝั่งของตุรกีเนี่ยเยอะแยะมากมายนะคือมีความแตกต่างเพียงนิดเดียวเท่านั้นก็คือการบล็อกครับที่ตุรกีนั้นจับบล็อกเราได้ส่วนเราเนี่ยบล็อกได้เพียงสองครั้งตุรกีบล็อกได้สิบสามครับแต่ว่าการทำแต้มกับเกมรุกเนี่ยเราแพ้ไปแค่สามคะแนนเท่านั้นสามคะแนนนะครับแล้วก็จังหวะการเสิร์ฟเนี่ยเราเสิร์ฟ ace มากกว่าครับเราเสิร์ฟ ace ไปหกครั้งเลยทีเดียวภาพรวมของเกมถือว่าเรายังเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมกับการเจอกับตุรกีในครั้งนี้นะครับก็ต้องชื่นชมน้องๆสาวไทยเราด้วยที่สู้กันแบบถวายหัวเลยเจอตุรกีไม่ง่ายนะครับเพราะว่ามีส่วนสูงที่เหนือกว่าเราสู้ได้ใจแบบนี้ก็เอาใจแฟนๆไปเต็มๆเลยครับสำหรับวอลเลย์บอลสาวไทยรุ่นอายุไม่เกินสิบเจ็ดปีโดยโปรแกรมต่อไปครับรอบสิบหกทีมสุดท้ายเราเนี่ยเข้ารอบเป็นทีมอันดับสามของกลุ่มไปเจอกับทีมอันดับสองของกลุ่ม บี นะครับนั่นก็คือกลุ่มของญี่ปุ่นที่เป็นจ่าฝูงอยู่ตอนนี้อันดับสองก็เป็นเปอร์โตริโกอันดับสามก็เป็นไต้หวันอันดับสี่ก็เป็นโครเอเชียซึ่งทีมที่เราน่าจะเจอครับไม่เป็นเปอร์โตริโกก็เป็นไต้หวันเนี่ยแหละครับทีมที่เราจะต่อกรด้วยในรอบสิบหกทีมสุดท้ายงานนี้ก็ต้องมารอลุ้นรอดูกันเลยครับว่าระหว่างเปอร์โตริโกกับไต้หวันเนี่ยใครจะเป็นอันดับสองที่จะเป็นคู่แข่งของเรางานยากทั้งนั้นครับเปอร์โตริโกก็เป็นผู้เล่นที่มีความรวดเร็วคล่องตัวส่วนไต้หวันครับเราก็เห็นฟอร์มกันมาแล้วเล่นอย่างกับญี่ปุ่นครับคือมีเกมรับที่เหนียวมีเกมรุกที่เฉียบคมโดยจะเริ่มแข่งขันในวันพรุ่งนี้ครับก็มารอติดตามกันได้สำหรับน้องๆสาวไทยเราแอดเองก็คิดว่าน่าจะมันแน่นอนและในส่วนของคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับหากชอบการอัปเดตการพูดคุยหลังเกมแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์เป็นกำลังใจกับแอดด้วยแล้วเจอกันใหม่กับข่าวเด็ดในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับบ๊ายบาย